สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ เราก็มานำเสนอเป็น Power Amp แบรนด์อเมริกานะครับเป็น Power ที่ หลายคน ชอบใฝ่ฝันอยากจะซื้อไว้นะครับเก็บไว้นะครับ เพราะว่าให้เสียงที่ดีมากแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะครับปัจจุบันราคามือสองก็ลงเยอะครับ เป็นยี่ห้อ Crown Macro-Tech 1200นะครับเป็นแอมป์อเมริกานะครับให้เสียงที่ ดีมากนะครับรุ่นนี้ก็ ราคาไม่สูงมากก็หาซื้อกันจับต้องกันได้นะครับราคาหมื่นต้นๆนะครับ310 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 480 วัตต์ที่ 4 โอห์มคูณ 2นะครับเป็นสเตอริโอหรือว่าจะปรับเป็น parallel ก็ได้นะครับ แล้วก็ bridge mono เนี่ย ได้ถึง 970 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 4 โอห์มก็ 1,300 วัตต์แต่ว่าเป็น bridge mono นะครับ Power Amp Crown Macro-Tech 1200 นะครับแบรนด์อเมริกาจะเป็นของแท้นะครับของเทียมก็มีเยอะนะครับลูกค้า ซื้อมือสองมาก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับถ้า เพราะว่า เดี๋ยวจะไปได้ มือสองที่เป็นตัวก๊อปมานะครับ วิธีสังเกตก็ไม่ยากนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ได้ที่ร้านมีบริการจัดส่งสินค้าได้ ทั่วประเทศนะครับผมรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่า รายละเอียดวัตต์นะครับดูที่ใต้คลิปของช่องของทางร้านนะครับ Crown Macro-Tech 1200นะครับของแท้นะครับ สั่งซื้อได้ที่ร้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ